สวัสดีครับผมจอห์นนี่ไทยหินเจียนะครับ วันนี้ผมมีสินค้าจะมานำเสนอครับ เป็นหินถ้วยนะครับผม หินถ้วย ทรงเฉียงนะครับ เป็นทรงเฉียงอย่างนี้นะครับ ขนาดนะครับผมวันนี้อยู่ที่ 125คูณ50คูณ31.75 นะครับ 125 คือ หน้ากว้างอย่างนี้คือ 125 มิลนะครับ แล้วก็ 50 ก็คือ ความหนาหรือความสูงนะครับ คือ 50 มิลจากนี้ตรงนี้นะครับ 50 มิล แล้วก็รูในครับผมรูในตรงนี้นะครับ รูใน ตรงนี้อยู่ที่ 31.75 นะครับผมแต่ว่าถ้าเรามีมอเตอร์ที่มันเล็กกว่าเราสามารถใช้พวกบูชเข้าไปได้ครับ อัดบูชเข้าไปได้ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วหินทรงนี้ของเรานะครับ จะมี ตั้งแต่เบอร์ 46 ขึ้นไปนะครับ จนถึง 100 นะครับ เช่นตัวนี้ครับผม ความละเอียด อยู่ที่ 46 นะครับ ก็ เบอร์ 46 ไว้รับพวกลับคมนะครับ เพราะว่ามันรับได้เร็วดีนะครับ ต่อมา ตัวนี้ครับ เบอร์ 60 ตัวนี้ก็รับเร็วเหมือนกันครับผมแต่ว่ามันจะ คือมันจะไม่ค่อยกินเนื้อแต่ผิวงานที่เราเอาไปเจียครับจะสวยขึ้น นะครับ ตัวนี้แล้วก็ เบอร์ 80 นะครับ เบอร์ 80 เนี่ยครับ เบอร์ 80 ก็ค่อนข้างละเอียดขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็จะเริ่มเจียช้าแล้ว แต่ชิ้นงานของเราก็จะสวยขึ้นนะครับ แล้วก็เบอร์สุดท้ายเป็นเบอร์100นะครับ เบอร์100ก็คือจะเจียช้าเลย แต่ว่าชิ้นงานของเราครับจะสวยเลยครับผมถ้าหากสนใจนะครับ นี่เลยครับ ด้านล่างเลยครับ มีเบอร์โทรติดต่อสามารถโทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะครับผม ก็ขอขอบคุณมากครับผมที่เข้ามาแวะชมสินค้าของเรานะครับสวัสดีครับ